ครับ รายการ Aqua Life Channel นะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่หาดไซรีนะครับแพลำภูฟาร์มหกนะครับผมเราจะมาดูเทคนิค เอ่อกุญแจสู่ความสำเร็จของแพลำภูฟาร์มหกนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับผู้ดูแลฝ่ายฝ่ายผลิตนะครับผมทางคุณประเสริฐนิกรปฏิพัทธ์หรือพี่เสียงนะครับสวัสดีครับพี่เสียง
สวัสดี
ครับผมพี่เสียงก็เป็นคนดูแลในส่วนของแพลำภูฟาร์มหกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
ดูแลบริหารจัดการทั้งหมด
ครับ
ครับอยากจะทราบนิดนึงครับพี่เสียงว่าเอ่อในส่วนของการการการเลี้ยงของการเลี้ยงกุ้งของแพลำพูเนี่ยหลังก่อนและหลัง อี เอ็ม เอส เนี่ยมีอะไรที่เราแต่เราให้ความสำคัญหรือให้ความแตกต่างมากมากครับผม
ก็เราจริงๆแล้วเราก็ทำ คล้ายๆกับเดิมเพียงแต่เราเพิ่มความเข้มข้นเข้าไป
ครับ
เราเราทำเพิ่มเรื่องความเข้มข้นเนี่ยเราทำเพิ่มขึ้นเยอะมาก
ครับ
นะฮะเรื่องการดูดเลนหรือว่าเรื่องการเตรียมบ่อเรื่องการดูแลลูกกุ้งทุกอย่างเราทำทำเยอะขึ้น
อืม ครับ แล้วของแพลำพูฟาร์มหกเนี่ยครับพี่เสียงอ่ามีบ่อเลี้ยงทั้งหมดกี่บ่อครับผม
มีบ่อเลี้ยงสิบห้าบ่อ
ฮะบ่อหนึ่งขนาดเท่าไหร่ครับ
บ่อขนาดหกไร่
ขนาดหกไร่ใช่ไหมฮะ
ครับ
โอเคมาถึงในส่วนของตัวรายละเอียดละเรื่องของตัวที่ว่าเรามีได้เราได้มีให้การลงรายละเอียดเรื่องของการจัดการต่างๆมากขึ้น เรื่องของลูกกุ้ง มีความสำคัญยังไงบ้างพี่เสียงครับ
ลูกกุ้งก็ จริงๆแล้วลูกกุ้งก็สำสำคัญมากอะนะ
ครับ
ครับมันก็ถ้าหากว่าตั้งต้นดีเวลาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเลี้ยงไปได้ ดีแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะเฉพาะลูกกุ้งอย่างเดียวนะการจัดการก็สำคัญซึ่งบางครั้งเนี่ย
อ่ะ
บางครั้งที่ ผู้จัดการบางฝ่ายหรือบางบางบางฟาร์มเนี่ยเราเห็นอยู่เลยว่าการจัดการไม่มีเปลี่ยนอะแต่บางทีได้ลูกกุ้งที่เราเห็นเลยว่ามันดีอะเขาก็เลี้ยงไปได้นะ
อ่ะครับ
แต่บางทีที่กุ้งเนี่ยบางทีมาจากบ่อเดียวกันไปลงสองฟาร์มการจัดการไม่ดีบางทีก็
อืม
กุ้งออกมาก็ก็ต่างกัน
ครับก็หมายความว่าทุกอย่างมันคือมันต้องไปด้วยกันลูกกุ้งสายพันธุ์ดีที่แข็งแรงแล้วก็เรื่องของการจัดการที่ดีด้วยไม่งั้นก็คือไป
ใช่
อันใดอันหนึ่งไปเนี่ยไปไม่ได้
ใช่แต่ยังไงก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องลูกกุ้งเลยนะ
ครับ
อย่างน้อยก็ต้องมีสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะคิดว่า
ครับแล้วของพี่เสียงเนี่ยพอเราเราให้ความสำคัญกับลูกกุ้งเนี่ยเราได้มีการตรวจคุณวัดคุณภาพยังไงบ้างครับก่อนที่จะเอามาลงที่ฟาร์มเนี่ยครับ
ก็ดูดู อันแรกเลยคือต้อง stress test จะต้องผ่านก่อน
อ่า
stress test ของเราก็คือจะต้อง
ทั่วไป
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์รอด
ครับ
นะครับแล้วก็กุ้งจะต้องตัวใสไม่ขุ่นแตกไซส์ต้องอยากให้น้อยที่สุดนะฮะแล้วก็เอ่อที่ผ่านผ่านมาเราก็อยากได้กุ้งที่มันไซส์ใหญ่นิดนึง
อืม
นะฮะแต่ว่าเพราะว่ามันดูแล้วมันเลี้ยงง่ายแต่ว่าเอ่อ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่มีจริงไซส์เล็กก็ ถ้าจัดการดีๆมันก็ยังยังไปได้ดี
อืมครับ
นะครับแล้วก็การวนลูกกุ้งลูกกุ้งมันจะจะต้องแข็งแรงไม่กองจมอยู่ที่ก้นกะละมังหรือว่ายังไง
ครับ
นะครับ
Stress test แล้วมีการเอาลูกกุ้งไปตรวจเรื่องของตรวจเชื้อแบคทีเรียในตับหรือว่าตรวจความสมบูรณ์ของตับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แต่ว่าเอ่อการตรวจเนี่ยเราตรวจเราเป็นการตรวจย้อนหลังเพราะฉะนั้นอย่างเช่นกุ้งมาแล้วเนี่ยเราค่อยมาตรวจเชื้อ
อืม ครับ ครับ
ตรวจเชื้อพรุ่งนี้เราถึงจะรู้ผลใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็จะได้รู้แล้วว่ากุ้งที่ที่เอามาเนี่ยเชื้อมันเยอะหรือเปล่าหรือว่าความสมบูรณ์ของตับเป็นยังไงเนี่ยเราจะได้ดูแลมันได้ถูกใช่ไหมฮะถ้ากุ้งที่ว่ากุ้งเราเราเลือกอยู่แล้วแหละว่ากุ้งที่มาเนี่ยที่เราปล่อยลงไปเนี่ยต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
อา ครับ อ๋อ
แต่ว่าเรื่องภายในเช่นเรื่องตับเนี่ยบางทีมันต้องมาส่องภายหลัง
ครับ เพราะเราดูภายนอกไม่ออก
หรือว่าเราดูภายนอกไม่ออกใช่บางทีกุ้งบางทีที่แข็งแรงดูดีมากเลยนะแต่บางทีพอเรามาส่องตับบางทีตับมันคอดนะฮะแต่ว่าพอที่เราปล่อยลงไปแล้วเราก็มาตรวจย้อนตอนตอนวันนั้นแหละตรวจเพาะเชื้อพรุ่งนี้รู้ผลเราก็จะรู้แล้วว่ากุ้งเนี่ยมันมีเชื้อไหมถ้ามันมีเชื้อเราควรจะจัดการยังไง
อืม ครับ
นะครับอาจจะถ่ายน้ำหรือว่าให้โปรไบโอติกหรือว่าลงจุลินทรีย์หรือว่ายังไงนะฮะ แต่ว่าแล้วก็ถ้าหากว่าเอ่อกุ้งตับคอดเนี่ยจะบำรุงยังไงให้อะไรเสริมเข้าไปบ้างอะไรบ้าง
ครับก็คือ
นะครับ
เราการตรวจเนี่ยคือเราตรวจเพื่อประเมินให้เราสามารถไปจัดการในส่วนต่อไปได้ถูก
ใช่เพราะว่าเวลาที่เราปล่อยกุ้งของเราเนี่ยเราปล่อยเราเราไม่ได้ปล่อยตรงเราปล่อยลงคอกซึ่งคอกมันก็อยู่ในบ่อเนี่ยแต่กุ้งมันก็จะอยู่ในบริเวณที่แคบอย่างเช่นถ้าหากว่าเราตรวจแล้วเรากุ้งเนี่ยมันแข็งแรงสมบูรณ์ปุ๊บเราก็อาจจะให้ให้ส่วนเอ่อวิตามินหรือโปรไบโอติกเออเป็นตัวโปรไบโอติกเนี่ยให้มันน้อยหน่อยแต่ถ้าหากว่าเออตับมันคลอดมาเลยนะอาจจะต้องเสริมเยอะขึ้นไปเป็นเท่าหนึ่งหรือยังไงบางทีนะ
ถูกไหมครับ อา ครับ ครับ
พวกโปรไบโอติกนี่เราก็ก็ถ้าเกิดเราใช้น้อยมันก็ประหยัดขึ้นแต่ว่าเราก็จะต้องมีหลักเกณฑ์ว่าใช้เฮ้ยถ้าสภาพกุ้งเป็นแบบนี้นะควรจะควรจะอัดเพิ่มนะอะไรอย่างนี้แต่ถ้ากุ้งมันดีอยู่แล้วเราไม่ต้องใส่เยอะ
อา ครับ อาหรือถ้า ก็ ใช้ระดับปกติแต่ถ้าสภาพคุณภาพลูกกุ้งมาแบบอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงไม่ค่อยดีเราอาจจะแบบอ่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มปริมาณให้แบบ
ใช่ใช่ครับ
boost ให้เขาแข็งแรงขึ้นมาอีก
ก็แต่ว่าแต่ว่าจะบอกว่าเราเราตอนที่เรามาเราตรวจนะ
อา
ถ้ากุ้งเราลงต้องเราจะต้องดูเลยว่ามันแข็งแรงเพียงแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าบำรุงแบบปกติคือเราอาจจะมาตรวจตับแล้วมันไม่ค่อยสวยเหมือนที่เราต้องเราเราชอบเราก็ต้องมาบำรุงมันนะฮะ
อา อาใช่ ครับอืมครับในส่วนของการอนุบาลเนี่ยที่ที่เราที่เราได้มีการเพิ่มเข้ามาในส่วนของการจัดการ
ครับ
ตรงนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่เสียง
ใช่ใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากในเรื่องของการอนุบาลเสร็จเราปล่อยลงบ่อดินเราได้มีการอ่าการจัดการที่อันไหนที่เข้มงวดมากขึ้นครับ
จริงๆแล้ว ถ้าจะเรียกว่าเข้มเข้มงวดเรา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 เข้มข้นมาตั้งแต่การเตรียมบ่อแล้วนะ
อา ครับ
ครับแต่ถ้าถ้าถ้าอุ้ยถามเรื่องเรื่องลงบ่อไปแล้วก็อาจจะเอ่อดูดูเอ่อกุ้งที่อยู่ในคอกนี่เราถ่ายน้ำตั้งแต่วันแรกเลย
อา ครับ
นะฮะเรามีการโฟน้ำจากนอกนอกคอกเข้ามาในคอกตั้งแต่วันแรกแรกเลยเพื่อให้กุ้งมาได้รับน้ำใหม่ตลอด
โฟน้ำจาก ครับ
นะฮะแล้วก็เอ่อตอนที่กุ้งกุ้งอยู่ข้างในเนี่ยเราก็ลงจุลินทรีย์ลงไปบ้างนะแต่ว่าไม่เยอะแต่เรามีอัดอัดโปรไบโอติกให้มันกิน
อืม
นะฮะแล้วกุ้งที่เราคิดว่ามันอยู่ในคอกเนี่ยที่มันแคบอ่ะถ้าเราผสมโปรไบโอติกแล้วมันสามารถจะกินได้เกือบทุกตัวเพราะว่าที่มันแคบมันสามารถที่จะหาอาหารเจอ
เราคุมอะไรได้ง่าย
นะครับแล้วก็เราก็อาจจะลงแร่ธาตุได้ง่ายใช่ไหมฮะบางทีถ้าปล่อยไปปุ๊บกุ้งเล็กตัวนิดเดียวเองแล้วถ้าหากว่าเราให้มันอยู่ในที่หกไร่แล้วเราต้องการที่จะ
บ่อใหญ่ๆ
maintenance เรื่องแร่ธาตุเรื่องอะไรพวกนี้เราต้องไป maintenance ทั้งหกไร่หกแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในที่แค่หนึ่งไร่เราก็อาจจะลงบำรุงเราอย่างเช่นเราจะเอาค่าอัลคาไลน์ขึ้นเนี่ยที่แค่หนึ่งไร่เราเอาสามารถที่จะขึ้นได้ง่ายมากแต่ถ้าเราเกิดเราจะเอาเอาหกไร่เพิ่มอัลคาไลน์เนี่ยมันก็ยากแล้วก็เราต้องเพิ่มต้นทุนอีกเยอะใช่ไหมฮะ
อา ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วความจำเป็นสำหรับกุ้งตัวที่เล็กๆมันใช้อยู่นิดเดียวเองเพราะฉะนั้นเราก็กั้นให้มันอยู่ในบริเวณที่ที่เราต้องการ
ครับ เพื่อให้ง่ายในการจัดการ
นะครับ
แล้วก็ลดต้นทุน
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใบพัดเราก็เปิดนิดเดียว
ครับ
นะฮะช่วงที่อยู่ในคอกเนี่ยบางทีเราเปิดอยู่แค่สองตัวเองนะฮะ
อืม
และการโฟน้ำกุ้งมันก็อยู่ที่แคบแล้วมันได้น้ำโฟเข้ามาใหม่ๆทุกทีมันก็แข็งแรงดีแล้ว
ครับ
นะ
อืม พอเรา เราใช้เวลา ระยะเวลาประมาณ สิบสอง วัน
ใช่ครับใช่
ชำประมาณ สิบสอง วัน
ใช่ครับเมื่อก่อนก็เคยชำนานกว่านี้นะแต่ว่าพอกุ้งมันโตแล้วมันแข็งแรงเนี่ย
ครับ
มันคุยคุยแล้วที่มันแคบ
ครับ
เอ่อกลายเป็นว่าทั้งบ่อข้อในข้อกของเราเนี่ย
ครับ
น้ำมันขุ่นหมดเลยยังไงก็ต้องปล่อยออกไปเราก็เลยเราก็เลยพยายามดูที่ว่าไอ้จังหวะไหนช่วงไหนที่มันเหมาะสมเราก็อยู่ประมาณเนี้ยสิบสองถึงสิบห้าวันเนี่ยกำลังเหมาะสมข้อกเราเองก็น้ำไม่ขุ่นมากไม่อะไรมาก
ครับ ครับ อืม ครับผม แล้วในเรื่องของการ เราพอ พอกุ้งเนี่ยจากบ่อชำมาลงบ่อดินแล้ว การ การให้อาหาร การใช้โปรไบโอติก การใช้แร่ธาตุเนี่ยยังไงบ้างครับพี่เซียงครับ เราได้มีการให้เพิ่มรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วที่ที่ของทางเราใช้คือเราเอาแลบเข้ามาคุม
อา ครับ
เราตรวจแลบทุกอาทิตย์ดูกุ้งกุ้งของเราดูดูเราจะดูให้แลบเราดูหมดเลยนะเราดูตัวกุ้งว่าตัวกุ้งของเราเป็นยังไงตัวขุ่นไหมตัวอะไรไหมแต่ที่จริงอันนี้ผู้จัดการเขาก็เห็นอยู่แล้วแหละเพียงแต่เราเองเราก็จะคุมเขาอีกครั้งขั้นหนึ่งก็คือเอาแลบเข้ามาคุม
ตรวจ ครับ ครับ
แลบเองเวลาที่แลบมาตรวจแลบไม่ใช่ว่าจะตรวจเฉพาะตับอย่างเดียวแลบจะต้องดูด้วยว่าเอ๊ะ เออกุ้งนี่มันตัวใสตัวขุ่นนะแต่ว่าเรารู้ข้อผู้จัดการเขาจะให้ข้อมูลเราส่วนหนึ่งแล้วแต่แลบก็ต้องให้ข้อมูลเราต่างหากอีกทีนึงว่า เขาก็จะแจ้งเราว่าพี่กุ้งมันตัวไม่ตัวนิ่มนะเปลือกบางนะหรือว่าอาจจะเป็นว่าพี่ เหงือกมันบวมบวมตะกอนเข้าเหงือกอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็จะจะได้รู้ขึ้นมาอีกทีนึงแล้วพอที่เขาไปส่องตับเองเขาก็ก็จะแจ้งเราว่าพี่โอ้ตับสมบูรณ์มากเม็ดไขมันเยอะอันนี้เราก็จะเออแปลว่าการจัดการช่วงนั้นของของเราดีอยู่เราก็อาจจะไม่เพิ่มอะไรมากแต่ถ้าเขาบอกว่าตับไม่ค่อยสวยเม็ดไขมันน้อยบางทีเราก็อาจจะเข้ามาดูซิเราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปดูเฮ้ยอาหารมันให้น้อยไปไหมหรือว่าเป็นที่สภาพอากาศหรือเป็นที่อะไรเราก็จะจะเข้ามาแต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีอะไรเนี่ยก็การจัดการก็ของผู้จัดการดีแล้วเราก็จะไม่ค่อยเข้ามาแตะต้องอะไรมาก
อืมครับผมเอาแลบเข้ามาช่วยทั้งตรวจตรวจ ตรวจตัวกุ้งเองแล้วก็ตรวจน้ำด้วย
ตรวจเชื้อ
ตรวจเชื้อในน้ำ
เชื้อเชื้อในน้ำด้วยเชื้อในตัวกุ้งด้วยบางครั้งเชื้อในตัวกุ้งมีแต่เชื้อในน้ำไม่มีก็แปลว่าเอออาจจะเป็นตัวตัวกุ้งมันมีเชื้อเองแต่บางทีถ้าหากว่าตัวในกุ้งไม่มีแต่ในน้ำมีถ้าเราไม่จัดการเชื้อในน้ำก็ต้องเข้าไปอยู่ในตัวกุ้งเพราะกุ้งมันสัมผัสน้ำอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมฮะเราก็อาจจะต้องแก้ที่น้ำ
อืม
แล้วก็อาจจะต้องมีการถ่ายน้ำหรือว่าลงจุลินทรีย์หรือว่าอาจจะต้องลงยาฆ่าเชื้อบ้าง
ครับ
นะฮะเพื่อลดเชื้อไปแต่ว่าที่สำคัญก็คือ ถ่ายน้ำ
ถ่ายน้ำ
เราเน้นเน้นถ่ายน้ำเยอะมากแล้วเลนของเราในบ่อเราจะต้องไม่มีเลนเรากำหนดเลยว่า
ครับ
เจ็ดวันนี้คุณคุณกุ้งเริ่มเจ็ดวันนี้คุณจะต้องลงบ่อแล้วนะ ผู้จัดการหรือว่านักวิชาการจะต้องลงไปดูบ่อเอง ไม่ให้มี คือนี่อาจจะเป็นความคิดเฉพาะของของของทางฟาร์มเราแต่ว่า ไม่ให้มีเลนอยู่ตรงจุดไหนของบ่อเลย
จุดอับของบ่อไม่ให้มีเลน
ไม่ให้มีเลนเลยฮะใช่ถ้ามีก็
ครับ
เอาเครื่องไปดูดอะไรไปให้เคลียร์ให้หมดแล้วก็อาจจะเป็นการปรับใบพัดหรือว่าเปิดใบพัดบริเวณนั้นให้ให้ไม่ไม่ให้มันมีจุดอับ
ครับ
นะฮะแล้วก็พอกุ้งเริ่มใหญ่ขึ้นเขายังไงเขาก็ต้องลงนะแต่อาจจะลงความถี่ของการลงอาจจะน้อยลงเพราะส่วนหนึ่งก็คือกุ้งมันโตขึ้นแล้วมันคุยได้แล้วเอ่อตัวจุดอับหรือว่าตัวตะกอน
ตะกอนก็จะอยู่กลางบ่อ
เลนอะไรจะไม่ค่อยมีแล้วใช่ฮะใช่แต่ว่าไอ้
อ่า ครับ
ข้อเรื่องเลนนี้เราให้ความสำคัญมาก ถ้าหากว่าเพราะเราดูแล้วว่ากุ้งที่บางครั้งกุ้งที่เสียเนี่ยพอเราจับขึ้นมาเราเห็นเลยว่ามันมีเลนกองอยู่
อืม
แต่กุ้งที่เราเลี้ยงได้ดีแล้วก็ผ่านโตดีๆนะตอนที่เราจับเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเลนมันอยู่ตรงกลางและไม่เยอะ
ครับ
ตามรอบนอกจะไม่ค่อยมีเลน
รอบนอกจะไม่มีเลน
ใช่ครับ
ครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
ใช่ครับใช่
ก็คือระบบของคือระบบของฟาร์มเนี่ยก็จะมีเรื่องของพื้นที่บ่อพักน้ำบ่อทรีตน้ำแล้วก็บ่อชงน้ำด้วย
ใช่ครับใช่
ครับผม
เรามีเรามีเรา อย่างเช่นฟาร์มเนี้ยเรามี สิบห้าบ่อ
ครับ
นะฮะ แล้วที่จริงเรามีบ่อพักน้ำใหญ่มากยี่สิบหกไร่
ฮะ
นะฮะแล้วมีบ่อทีน้ำ อีก เก้าไร่
ครับ
แล้วมีคลองที่สำหรับเอ่อไว้เก็บน้ำเป็นคลองที่เรา
ของ ของส่งน้ำ
เรา <coughs> โทษครับเป็นคลองส่งน้ำแต่ว่าเราปรับมาเป็นเป็นคลองที่เก็บน้ำที่
ครับ
สิบเอ็ดไร่ เราก็ยังรู้สึกเลยว่าถ้าเราให้เลี้ยงสิบห้าบ่อเนี่ยพื้นที่ขนาดเนี้ย
ก็คือ ไม่พอ
น้ำไม่พอเพราะฉะนั้นเราต้องยอมเสียบ่อของเรา
น้ำ ครับ
นะฮะเราก็ตัดบ่ออีกสี่บ่อไปทำเป็นบ่อบ่อเก็บน้ำบ่อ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 ชงน้ำ
ครับผมก็คือบ่อชงนี้ก็คือเอาไว้เอาไว้สำหรับเติมน้ำในการถ่ายน้ำในบ่อเลี้ยง
ใช่ครับใช่
ครับผม
เพราะว่าถ้าพอกุ้งยิ่งใหญ่มากก็เราก็จะถ่ายน้ำเยอะขึ้นบ่อยขึ้น
สารอินทรีย์เยอะ
ใช่ครับใช่
ของเสียเยอะ
ใช่ครับ
กินอาหารมากขึ้น
ใช่ครับแล้วก็เราเรารู้สึกเลยว่ากุ้งที่โตดีที่ฟาร์มเรานะพอเราถ่ายน้ำเยอะหรือว่าเราเราบริหารน้ำได้ดีแล้วความความหนาแน่นที่เหมาะสมเนี่ยกุ้งมันโตเห็นกระก้าวกระโดดเลยเห็นชัดเจน
อืมครับครับผมแล้วในส่วนของตัวไซส์กุ้งที่จับส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ไหนครับพี่เซียงครับ
ที่ผ่านผ่านมาเหรอช่วงที่ผ่านผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นว่าส่วนหนึ่งก็คือราคาไซส์ใหญ่มันยังดีอยู่กว่าไซส์เล็กที่ผ่านมานะ
ใช่ ครับ
เราก็เลยดันไปเต็มที่แล้วก็จะจับอยู่ประมาณสามสิบตัวยี่สิบแปดตัวครับ
อืม แต่ช่วงนี้ราคาไซส์ใหญ่ไม่ค่อยดีก็อาจจะปรับมีการปรับ
ก็เดี๋ยวก็ต้องเลี้ยงไปก่อนให้ผ่านไปให้ได้ก่อนแล้วพอใกล้ๆแล้วเราค่อยพิจารณาอีกทีหนึ่ง
ค่อยมาประเมินอีกทีนึง
นะฮะ ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าเทียบกันแล้วถ้าหากว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่พอเทียบหารเป็นต้นทุนแล้วใกล้เคียงกันแต่ว่าแล้วกำไรเนี่ยใกล้เคียงกันแต่ถ้าไซส์ใหญ่มันได้ตันเยอะขึ้นใช่ไหมฮะ
อืม
แต่ที่ผ่านมาคือไซส์ใหญ่เนี่ยมันได้กำไรเยอะกว่าเดิมด้วยและตันมันเยอะกว่าเดิมด้วยเราถึงต้องดันไปให้ให้เยอะขนาดนั้น
ครับ
ครับผม
อืมครับแล้วในเรื่องของตัวนี่บ้างครับพี่เสียงเรื่องของตัวแนวคิดการบริหารบริหารจัดการฟาร์มในเรื่องในแง่ของตัวบุคลากรที่ปฏิบัติงานครับมีเราเรามีเรามีแนวแนวทางการบริหารคนยังไงบ้างครับ
อืมก็ที่ผ่านมาก็คือเราก็เหมือนกับทุกที่ที่ผ่านมาตอนช่วงแรกเราก็เจอ อี เอ็ม เอส ทุกคนก็ท้อแต่เราก็ให้กำลังใจเขามาตลอด
ครับ
แล้ววันหนึ่งที่เราคิดว่าเอ้ยแนวทางที่น่าจะเป็นก็คือการถ่ายน้ำการจัดการที่มันเยอะมันเข้มงวดขึ้นเอ่อช่วงแรกที่เราปรับใหม่ๆนี้ผู้จัดการทุกคนก็ของเขาเขาเองก็รู้สึกเหนื่อยเขาก็ท้อนะ
อืมพอเลี้ยงก็เลี้ยงก็ไม่ได้อยู่แล้วด้วย
เราก็ให้กำลังใจ เราก็ต้องบอกเขาแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็กึ่งกึ่งว่าขอนะขอด้วยบังคับด้วยทุกอย่างเลยนะคุณจะต้องปรับตัวนะถ้าคุณไม่ปรับตัวคุณก็จะเหมือนกับฟาร์มอื่นทั่วไปที่เขาเลี้ยงกันไม่ได้
อืม
นะฮะเราก็จนเราทั้งดันทั้งผลักดันอย่างเงี้ยจนจนที่เลี้ยงได้
ครับ
ทุกวันนี้ทุกคนผู้จัดการของเรา happy มากนะเพราะว่าเราเราเลี้ยงได้ช่วงที่ผ่านมาที่เขาเจอ
อืม คือ
เอ็ม เอส ช่วงแรกๆเนี่ยเขาท้อกันมากเขาอยากจะออกไปจากอาชีพนี้ทุกวันนี้เขา
อืม
happy กัน
ครับเพราะว่าทำอย่างที่เราว่าเราเราคิดว่าน่าจะเป็นทางแก้ปัญหาให้เขาทำพอทำแล้วประสบผลสำเร็จทุกคนก็
นะ ใช่
happy
ใช่ก็ช่วงแรกที่เจอก็อาจจะเหมือนกับทั่วไปก็คืออาจจะว่า เฮ้ยมันมันอาจจะ จังหวะไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยวันหนึ่งที่เราบอกเขาว่าลองเข้มงวดขึ้นนะเขาก็ไม่อยากทำนะ
อืม
แต่วันหนึ่งที่จริงๆพอเราดันเข้าไปจนเขาทำได้ผลมันออกมาอย่างที่เราเราต้องการจริงๆแล้วเขาเองเขาก็เห็นผลจริงๆ
ครับ
ตอนหลังเองเขาก็ทำของเขาจนเขาเขาเคยชิน
อืม จากจากสิ่งที่ว่ามันมากขึ้นกับพอทำบ่อยๆก็เป็นความเคยชินเขาก็ทำของเขาไป
นะ ใช่
ครับ
ใหม่ๆนี่จะให้ลากโซ่ให้ลงไปดูเลนให้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะลงนะ เขาไม่เคยไม่ได้ทำกันนานมากแล้วไง
ครับ
ไปลงไปดูเลนหรือว่าเรื่องลากโซ่เรื่องอะไร แต่พอเจอ
ครับ
เอ็ม เอส มาแล้วเราเราบอกให้ทำ แล้วเขาทำพอทำดีขอบหน้าเขาเองเขาก็ทำของเขาเองเลยเราไม่ต้องมาสั่งทุกขอบแล้ว
ครับ ครับ
แค่ครั้งแรกครั้งเดียว
อืม ก็เท่ากับว่าเรื่องของคุณภาพลูกกุ้งดี การจัดการดี
ครับ ใช่
ลงรายละเอียดให้มากขึ้น
ใช่ครับ
มีการนำ lab เข้ามาช่วยในการเลี้ยงมากขึ้น
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการบริหาร บริหารคน ตรงนี้ก็คือเป็น
ใช่
หัวใจสำคัญให้ทำให้ประสบความสำเร็จ
ใช่ครับ
ครับ พี่เซียงอยากจะอยากจะฝากไหมครับผม
ก็ ก็ถ้าเกิดก็ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะ
ครับ
ว่าแต่ที่เราผ่านมาวันนี้เราก็เคยเจอเหมือนกับคนอื่นมา
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็ปรับตัวทุกคนเนี่ยต้องปรับตัวแหละ
ครับ
แต่ว่าปรับตัวไม่จำเป็นจะต้องปรับเหมือนของผมหรือว่ายังไงทุกคนลักษณะบอหรือว่าลักษณะ เอ่อ สิ่งแวดล้อมหรือว่ายังไงอะ
แต่ละ
ของแต่ละที่มันไม่เหมือนกันใช่ทุกคนต้องไปหาแนวของตัวเองให้ได้นะฮะ
ที่มันไม่เหมือนกัน ครับ
ของเราเราก็คิดว่าเราก็ก็เจอ แนวที่เราเราต้องการแล้วก็เรารู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จกับตรงส่วนนี้เราก็ทำไป ในส่วนที่เราเชื่อมั่นนะฮะแต่อยากให้ทุกคนปรับตัวนะฮะ
สำคัญคือต้องปรับตัว
ใช่ครับใช่
อืม ครับผม
แต่ว่าแนวทางก็ไม่หลุดหลุดจากไปละที่เขาพูดถึงนะการเตรียมบ่อดูลูกกุ้งแล้วก็การจัดการน้ำนะฮะ
ก็คือแนวทางก็คงจะไม่หนีจากเนี้ยเพียงแต่ว่า
ไม่หนีจากนี้ใช่ครับ
ให้แต่ละคนเนี่ย
เพียงแต่แต่ให้ทำจริงจังนะให้ใส่ใจให้ทำให้ทำให้ให้เข้มข้นขึ้นมาหน่อยนะฮะ
อ่าให้ทำจริงจัง ครับ ให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีความถนัดในด้านไหน แล้วเอาตรงไหนเข้าไปทำ
ใช่
แล้วตัวเองมีการเขาเรียกว่าอะไร ถนัดมากที่สุดก็ทำตรงนั้นไป
แล้วก็ต้องไปวิเคราะห์ด้วยนะวิเคราะห์ด้วยว่าไอ้ที่ ที่ผ่านมาถ้าสมมติว่าเลี้ยงแล้ว fail อ่ะอยากไม่อยากให้ให้ให้ปล่อยผ่าน เรามานั่งวิเคราะห์ดูว่าเอ้ยที่มัน fail fail เพราะอะไรท
ครับ
ี่มันผิดพลาดมันผิดพลาดเพราะอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่ผ่านมาบางทีเราเราเราเองที่ถามว่าทำไมเราถึงต้องมาเข้มงวดว่าคุณ
ครับ
คุณต้องมาเออลงไปดูเลนนะคุณต้องดูเลนให้ทิ้งเพราะว่าที่ผ่านมาเราเมื่อก่อนเลยอะเราเลี้ยงอะพอกุ้งที่เราเสียเราเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีเลนอยู่นะ แล้วกุ้งตรงนั้นกองนั้นตาย
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นก็ตายทั้งบ่อแล้วเราก็เลยว่าให้ความสำคัญกับเรื่องเลนเพราะฉะนั้นเอ่อของที่อื่นก็อาจจะเป็นส่วนอื่นก็ได้แต่จะต้องหาจุดนั้นให้เจอ
อืม หาจุดบอดให้เจอ
นะฮะ เราก็ควรควรจะต้องมีการปรับตัวนะครับ
ครับผม ได้ครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เซียงมากนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับครับสวัสดีครับ